สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Mega Monster นะครับ หรือ Pocket Incoming นะฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนครับมาดูในส่วนของการ ทำความรู้จักนะครับกับเมตามอนกันนะครับ มันทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในส่วนของ Playlist Mega Monster ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะฮะไปดูกันได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของเมตามอนเนาะมันก็คือ โปเกมอนที่ หน้าตาแบบไหนเอ่ยให้พาไปดู เมตามอนเหรอเดี๋ยวผมพาไปดูนะ หลายๆคนนะครับที่เข้ามาเล่นใหม่อาจจะไม่รู้ว่าเมตามอนแม่งทำอะไรได้บ้างนะครับ หน้าตาของเมตามอนมันก็จะเป็นสีชมพูอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับเมตามอนเนี่ยมันก็จะมี ความสามารถพิเศษนะครับถ้าเกิดเราเคยดูการ์ตูนมันใช่ไหมมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนร่าง เป็นโปเกมอนตัวไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลียนแบบ skill นะฮะของ โปเกมอนตัวนั้นๆได้ด้วยนะครับเนี่ยเป็น Reform Cell ก็คือสามารถเปลี่ยนร่างแล้วก็ใช้ skill ของตัวละครนั้นๆได้นะครับผมตรงนี้ สำหรับเมตามอนเองนะครับผมก็มีหลายระดับนะฮะก็ตั้งแต่ระดับ A B C S S บวกก็คือมันก็จะมีสีที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ stat ความสามารถเนี่ยไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยนะครับไม่มีใครนะครับเล่นเกมนี้แล้วใช้เมตามอนเอามาเล่นนะครับในการจัดทีม 6 ตัวอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าในส่วนของเมตามอนเองเนี่ยนะครับเขามีประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้ตัวละครหลักของเรานะครับ มีความสามารถที่เก่งขึ้นนะครับถามว่า มันเก่งยังไงใช่ไหม สำหรับหน้าที่ของโปเกมอนที่มีชื่อว่าเมตามอนเนี่ยนะครับหลักๆเลยนะเมตามอนเนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงนี่คือใช้ทำอะไรใช่ไหมครับหนึ่งเลยนะครับมันเป็นแบบนี้นะฮะ เวลานะครับเราจะทำการนะครับ EVO นะฮะในการอัพดาวนะฮะของตัวละคร นั้นๆของโปเกมอนตัวนั้นอย่างเช่นนะฮะผมจะทำการอัพในส่วนของฮัตซัมเนี่ยเป็น 11 ดาว 12 ดาวตามลำดับนะครับเพื่อจะเปลี่ยนร่าง Mega Evolution ในอนาคตใช่ไหมฮะ สิ่งหนึ่งเลยครับเราจะต้องมีในส่วนของตัว ละครที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นร่างเล็กกว่าก็ได้นะครับคุณจะทำเป็นร่าง คือถ้าคุณมีสไตล์นะครับคุณก็ใช้สไตล์เนี่ยนะครับในการเอามารวมนะครับอย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะทำการอัพนะครับฮัตซัมนะครับให้เป็น 11 ดาวเนี่ยผมจะต้องใช้สไตล์เนี่ยที่เป็น rank S เนี่ย ถึง 3 ตัวนะครับแล้วก็ใช้เงินอีกเท่าไหร่ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน2นะครับเพื่อที่จะทำการ EVO นะครับอัพดาวของมันให้เป็น 11 ดาวนะครับซึ่งนะครับความสามารถของมันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องดาวก่อนแล้วกันความสามารถของดาวนะครับแน่นอนครับ ปัจจัยหลักของเกมนี้ครับเราจะได้รับในส่วนของโปเกมอนนะครับระดับ S S บวกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับในการกดกาชาการันตีเทพแต่ละครั้งเนี่ยนะครับคุณจะได้รับโปเกมอนระดับ S เนี่ยแน่ๆ1ตัวอยู่แล้วนะครับมันก็จะสุ่มมาให้เราถูกไหมฮะคราวนี้เนี่ยนะครับเราก็ใช้โปเกมอนนะครับระดับ S เนี่ยแหละนะครับ เอามาเล่นนะครับถ้าเกิดกรณีเรามีโปเกมอนซ้ำๆกันหลายตัวใช่ไหมเราก็เอามันมาตีบวกนะครับอัพดาวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราสะสมโปเกมอนซ้ำๆกันหลายตัวเนี่ยมันไม่ใช่ ข้อเสียนะครับมันมีแต่ข้อดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเองนะฮะ ความสามารถของโปเกมอนเองนะครับถ้าเรามองจากดาวนะครับเนี่ยอย่างตัวอย่างเช่นนะฮะในส่วนของฮัตซัมผมเนี่ย2ดาวจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งกายภาพและเวท80 หน่วยใช่ไหม3ดาวจะเพิ่ม Ultimate Skill 2% 4 ดาวจะเพิ่มโจมตี 6% ถูกไหมฮะ5ดาวนะครับ จะเพิ่มเลือด 6% สังเกตนะครับตั้งแต่นะครับ3ดาวขึ้นไปนะครับ stat ที่มันบวกให้เนี่ยมันจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะประมาณช่วง2ดาวเนี่ยมันจะเป็นพวก stat หน่วยโอเคไหม5ดาวจะเป็นเลือด 6% 6 ดาวจะเป็นพลังโจมตีกายภาพและเวท 6% ส่วนนี้ครับ ตั้งแต่ 7 ดาวขึ้นไปนะครับสำหรับฮัตซัมเนี่ยครับ มันจะเพิ่ม Ultimate 4% นะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาครับมันจะปลดล็อกในส่วนของ Passive นะครับ Passive Skill นะครับที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของ PVP Attack Bonus Passive Skill นี่ครับมันจะปลดช่องนี้นะครับนี่มันจะมี Passive อยู่ 1 2 3 นะครับมันจะปลดตามดาวนั่นเองถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำการอัพดาวของโปเกมอนได้เยอะๆนะครับมันก็จะปลด Passive นั่นเองแล้วก็ 8 ดาวเนี่ยจะได้เลือด 12% ถูกไหมครับ9 ดาวจะได้พลังโจมตีกายภาพและเวท 12% 10 ดาวครับจะได้พลังโจมตี damage เพิ่มขึ้น 8% และมีการปลดล็อกในส่วนของ Passive Skill นะครับผมแล้วก็ 11 ดาวจะเพิ่ม พลังโจมตี 12% แล้วก็ 12 ดาวนะครับจะโดน damage เบาลง 12% เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การตีบวกโปเกมอนเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยหลักในการเพิ่มพลังของตัวละครโปเกมอนค่อนข้างเยอะนะครับและมีผลเป็นอย่างมากนะครับบางตัวเนี่ยนะครับเล่น4ดาวยังไงก็ไม่เก่งครับแต่พออัพ7ดาว8ดาวแม่งเก่งขึ้นมาแบบผิดหูผิดตานะครับถึงจะเป็นโปเกมอนระดับ S ก็ตามอย่างนั้นซัมตัวนี้นะครับคืออัพ8ดาว10ดาวคือโคตรก็เก่งแล้วนะครับยิ่งทำ Mega ได้ก็ยิ่งเก่งนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับ เรามาพูดถึงเมตามอนนะครับเราก็ข้ามกลับมาที่เมตามอนใช่ไหมเมตามอนเองนะครับก็แน่นอนครับหน้าที่ของเขาก็คือใช้รวมร่างได้นะครับทำตีบวกดาวได้สารพัดประโยชน์นะฮะจะไม่เอาไปเล่นกันนะครับจะใช้ในการตีบวกเช่นนี่ครับ กรณีสมมุตินะฮะเราจะทำการตีบวกเจ้าฮัตซัมนะฮะเราจะต้องใช้นะครับในส่วนของตัวละครสไตล์หรือฮัตซัมนะครับเป็นจำนวน3ตัวด้วยกันนะครับอย่างผมเนี่ยจะตีบวกจาก10เป็น11ต้องใช้3ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนะครับเรามีสไตล์ไม่พอนะครับเราสามารถที่จะใช้เมตามอนนะครับบวกได้เลยเห็นไหมมันก็จะเข้ากับว่ามีสไตล์3ตัวเนี่ยเห็นปะนี่คือคุณประโยชน์ของมันนะครับผมง่ายๆเลยนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของโปเกมอนตัวอื่นเองนะครับเศษของมันเองเราก็สามารถหาได้นะครับมันจะมีจุดในการหาปะ มีการฟาร์ม arena จั่วการ์ดหรือจะใช้ในการ combine นะครับนี่โดยใช้นะครับ shard นะครับ Common Universal Shard ตัวนี้นะครับสามารถรวมเป็นเศษของโปเกมอนที่เราต้องใช้งานได้เช่นกันโอเคไหม อ่ะก็เนี่ยหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือหน้าที่ พูดมาตั้งเยอะนะแต่หน้าที่สำคัญจริงๆของเจ้า Ditto หรือเมตามอนเนี่ยนะครับระดับต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นR A B นะครับ S S บวกเนี่ยนะครับมันก็จะใช้งานประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของ เมตามอนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมบวกให้ดูนะครับเนี่ยทำ11 ดาวเห็นปะอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปดื้อๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีนะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับโอเคไหมประมาณนี้ เนี่ยอย่างมาชาโดก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าผมมีนะครับตัวละคร S บวกเป็นเมตามอน S บวกนะฮะก็สามารถที่จะใช้แทนมาชาโดได้นั่นเองนะครับผมในการหานะครับตัวละครนะฮะตัวละครก็ไม่ยากครับอย่างเงี้ยมันก็จะมีแจกตามกิจกรรมต่างๆเงี้ยใช่ไหมฮะนะครับการทำกิจกรรมส่วนใหญ่ในกิจกรรมเนี่ยมันจะมีแจกค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยเนี่ย S บวกเห็นไหม Ditto S บวกเห็นไหมครับมันก็จะมี คือ S บวกเนี่ย เมตามอน S บวกก็เป็นตัวแทนของโปเกมอนระดับ Legendary S บวกเหมือนกันกรณีสมมติผมจะทำมาชาโดนะครับ4ดาวสมมุตินะผมจะทำมาชาโด4ดาว เป็น5ดาวถูกไหมครับ เพื่อนผมไม่มีมาชาโดอ่ะผมก็จะไปหาเมตามอน S บวกมาทำได้เช่นกันโอเคไหมตรงนี้นะครับไม่ยากนะอันนี้ก็คือหน้าที่หลักๆของเจ้าเมตามอนนะครับก็คือใช้ ช่วยในการ EVO นะครับ อัพดาวโปเกมอนนั่นเองนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมเมตามอน A ก็จะเป็นสีม่วงอะไรเงี้ยครับก็สามารถใช้แทนนะครับโปเกมอนที่เป็น rank A ด้วยกันได้โอเคนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ